เฮ้ยคนเริ่มมาเยอะแล้วหากว่าใครเป็นคนเชียงใหม่จงปรบมือพลัน หากใครเป็นคนที่อื่นก็ปรบมือพลัน ทำไมคนเดิมหมดเลยวะเป็นลูกครึ่งนะเป็นลูกครึ่ง โอเคเพลงต่อไปนะครับปกติเราจะต้องระหวาดระแวงมากเพราะว่าถ้าเราให้ทำสิ่งนี้เนี่ยมันจะซ้ำกับหลายๆวงว่าหลายๆวงชอบทำกันว่าจะเป็นวงไทยเทศญี่ปุ่นเกาหลีนะครับอยากให้ทุกคนเอามือถือของคุณขึ้นมาที่มีระบบ ดี แท็ก หรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่มีก็ได้แต่ว่า ดี แท็ก ดีกว่านะครับทุกคน ชูมือถือขึ้นมาอ่าแล้วเราเดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จุดไฟนะครับปกติ เราจะต้องระวังว่ามีใครเล่นก่อนไหมแต่ว่าวันนี้เราเล่นวงแรกนะครับเราทำได้นะครับ ไม่มีใครทำเลยเหรอฮะเนี่ย ผมขอมากไปหรืออย่างไรนะ สวยงามมากนะครับตอนนี้มีประมาณยี่สิบอันนะครับดูจาก ท่านผู้ชมที่มาวันนี้น่าจะมากันแสนสามหมื่นคนนะครับผมขออีกแค่ห้าร้อยอันนะครับเตรียมตัวนะครับ อ่าขออีกห้าอันแล้วเพลงจะขึ้นทันทีนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวยงามนะครับไม่ต้องห่วงแบตหมดนะครับ ข้างในมีที่ชาร์จขายนะครับผม เพลงขึ้นเลยครับเพลงขึ้นเลย ประหนึ่งว่าเราอยู่ในคอนเสิร์ตไฮร็อก เราก็จะบวกไปมา ช็อกชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ต One two three สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนพื้นนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวเลี้ยวข้างหน้าข้างล่างจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือของกระชูไฟขึ้นฟ้าโอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาระน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ไม่ต้องเป็นว่าถ้าคาถาผมไม่สำเร็จสารรูปอย่างผมไม่สำเร็จไม่สำคัญสารภาพผมก็แค่สมวัติที่คิดว่ารักแท้เขาก็มองตามมาสำคัญ Something in my eye มันน่าค้นหาแต่สมันสูงที่ข้างกายสมการเกต x y แค่สองทีกำลังดีทางได้ B X สไตล์คุณนอกเรื่องมาตั้งไกลเรื่องทะเลนทะลึ่งคิดไปถึงจริงๆบอกขี้อายก็คุยกันเป็นพี่ชายน่ารักแต่คุณใครเป็นแฟนเขาก็กลุ้มตายก็จีบกันในวุ่นวายแต่ลึงแต่ลึงตึงแต่ลึงแต่ลึงตึงตึงไทม์ไลน์อนาคตจะไร้กาย แต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือปรบมือพร้อมกันโอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันต้องคอยตัวหลุดลอยคารมน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มาก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันต้องคอยตัวหลุดลอยคารมน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ขอบคุณทุกมือครับผม